เอา ของลูกนี่ กับข้าวลูก นี่กับข้าวลูก เอาไปกินกับข้าวลูก วันนี้กินแค่นี้แหละ ใช่ไหม จะกินอะไร
ยำ
ยำหยัง
ยำอะไรก็ได้
ยำผัก
ไม่
น่ะ ยำอะไรก็ได้
ยำเส้น
คือว่ายำอะไรก็ได้เมื่อกี้นี่ วันนี้คือบอกว่าไม่จ้ะ ตกลงเอาอะไรได้ เอาใดแน่ เอาอะไรแน่ ตอบมาสิ ฮะ
ยำเส้น ไปเร็วๆ
โอ้ นี่จัดเสิร์ฟความแซ่บโดยลูกสาวกก เอาใส่พริกเลยไหมลูก ใส่พริกใส่กระเทียม
หนึ่งเม็ด
ใส่เข้าไปหมดนั่นนะ แล้วก็รากผักชี ตัดเลยค่ะ
ตัดไงอ่ะ
ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ เลย ตัดเป็นชิ้นเล็กๆ ตำให้มันได้เลย
ไม่ได้อ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันตำไม่ละเอียด เอานี่ไหม
เออ เอาหมดในมือน่ะ เอาหมดนั่นเลย ตำละเอียดแน่บ่ละเอียดแน่ก็ตามนั้นแหละ เบิ่งพู้น ท่าปาดพู้น สิแซ่บแล้วเนาะมื้อนี้นะ ใส่น้ำตาลลูก เอาช้อนที่อยู่ในถ้วยนะตัก มันจะได้เหมือนกัน มันจะได้ไม่ตกใส่เข่าลูกนะ กระปุกน้ำตาลเปลี่ยนใหม่
นี่มันมีช้อนอยู่
ไม่เอา ช้อนมันตวงไม่เหมือนกันไง เออ สาม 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 นั่นแหละ นั่นแหละ เอาอีก เอาอีก เออ
หนึ่ง
นั่นแหละ นั่นแหละ
สอง สาม
เออ
ยังไงต่อ
ตำแล้วบัดนี้ ตำโลด ตำให้เครื่องมันได้ที่ นะ นะ คือสิแซ่บเนาะมื้อนี้เนาะ คนสวยเฮ็ด มันเข้ากันแล้วบ่ลูก
เข้ากันแล้ว
เอาใส่ผงความอร่อย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย โอ้โห ใส่น้ำปลา
น้ำปลาเท่าไหร่ 4 ช้อน
ช้อนตวงเจ้าอยู่ไหน บีบอีก อีก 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 เท
หนึ่ง
ลูกทำไมนับเสียงดัง
สอง
กลัวคนอื่นเขาไม่ได้ยินเหรอ ไปเอาน้ำซุปมาใส่วันนี้นะ เอาใส่น้ำซุปวันนี้
น้ำซุปใส่ทำไม
เพื่อความกลมกล่อม และจะได้มีน้ำไปใส่เส้นเราไง เพราะเส้นเราค่อนข้างจะดูดน้ำทั้งหมดวันนี้
ได้ต่อ
ใส่มะนาว ใส่จักสองหน่วย นี่กระทุงใส่อันเศษมันนี่
หั่นครึ่ง
แม่นบ่ลูก ลูกจะเอาอันบีบมาบีบบ่
ไม่
หั่น
หั่นไงล่ะ
หั่นอันสามแล้ววะ บ่ได้หั่นครึ่งเด้ หั่นหิมๆ ข้างๆ มันนั่น
นี่
เบิ่ง เอาอันนี้ก่อนเบิ่ง เอาหั่นไป เออ มันมีเม็ดไหมนะ
ไม่เห็น
อ่ะ บีบ บีบลง บีบลง
ก็บีบใส่นี่เลย
ใช่ บีบใส่ครกนั่นแหละ น้ำเยอะไหม น้ำมะนาวน่ะเยอะไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
เห็นไหม มันมีไส้กลาง มันบีบไม่ได้นะลูก ไปตัดกลางมันเถอะ
ก็อยากตัด
เอา
มะนาวเค็ม
เค็มขี้มือเจ้าของหั่น คันว่ามักนาวเค็มมัน
นี่ไง มีเม็ดด้วย
เอาเม็ดออกเด้อ ใส่อีกหน่วยหนึ่ง
เฮ้ย มะนาววิ่ง
โอ้ เฮ็ดบักนาวแล่นบ่
มะนาววิ่งได้
มีเม็ดบ่วันนี้
มี
อันนี้มีเม็ด
ก็ตัดตรงนี้ออก ก็มีเม็ดอีก
เค็มคักๆ ล้างมือหรือยัง
ล้างแล้ว
ล้างแต่เมื่อวานติ บีบใส่
มีเม็ดจะบีบใส่ได้ยังไง
บีบใส่ พอแล้วละ คุเลมันบัดนี้นะ
ล้างมือก่อน
เอาล้างมือ
ก็คุเล
คุเล คุเลแล้วก็ชิมเลยเด้อ ทัพพีนะ ชิมเลย ชิมเบิ่งดู เออ เอาช้อนก็ได้ ได้หมดแหละ ชิมเบิ่งดูฝีมือเจ้าของอ่ะ แซ่บปานหยัง พวน พวนนะ ยำอะไรอันนี้นะ
ยำวุ้นเส้น ใส่เท่าไหร่
ใส่มันท่วมๆ เลยแหละ น้ำเรามีเยอะใช่ไหมล่ะ
ไม่เยอะหรอก
เออ ก็แบ่งให้มันได้สองอย่างอ่ะ ลองคุเลเบิ่งดู มันคุเลได้บ่
นี่ได้แล้ว
ได้แล้วบ่ ใส่หมูแล้วลูก แบ่งหมูใส่ แล้วก็เอาผักใส่แล้วลูก
ผักใส่อะไรบ้าง
ใส่ทุกอย่าง อย่างละนิดอย่างละหน่อย แบ่งกันนั่นแหละ
ใส่ก้านเพิ่ม ก็ใส่
คน น้ำยังมีอยู่บ่
มี
อ้าว จานเนี่ย เทใส่จานเลย เออ เอามาม่านะลงครกเลยนะ มาม่านะ เอาทุกอย่างลงครกเลย
มาม่าลงเลยนะ
ใช่ เอาลงเลย
เราลืมเอาวันนี้ออก
ลืมเอาอะไร
ทัพพี มันก็เลยล้ม ใส่หมู ก็ใส่ผัก
เออ ใส่ลงไป คนใส่ครกเลย แล้วก็ตักเลย เอาใส่จานไว้ ถ้ามันไม่อยู่ใส่จานไว้ มา พุ้นนะ พุ้นนะ
เราก็จะเทเลย
ใช่ เทเลย ลูกเทได้เทเลย
เทไม่ได้
เทไม่ได้ก็ตักเอา นี่ นี่ ต้องคว่ำครก เออ ดิ เอาซ้อน เอาทัพพีตักเอาบัดนี้ เออ ถืกใจบ่ลูกบ่มื้อนี้นะ ผู้ใดเฮ็ดมื้อนี้ ฝีมือไผ
ลูก
โอ้ คือสิแซ่บหลายเนาะ กินให้มันหมดเด้อ ไป พร้อมเสิร์ฟตัวเองบัดนี้นะ
ไป ครบแล้ว
เอานะ กินผสมกันอีกเด้อเดี๋ยวนี้ อยากกินทั้งเส้นมาม่า อยากกินทั้งวุ้นเส้น บ่แตะต้องผักเลยเบิ่ง ผักนี่สงสัยแพงมาให้ข่อยกิน
เพิ่นชอบ
โอ้ บ่ซอยกินเลย แซ่บขนาดฝีมือเจ้าของ ปะติโท ไปขายให้ไผ ให้เพื่อน ผู้ใดจ่าย อัดยายซื้อของยายนะ โอ้
เล่นขายของ
เล่นขายของ <laughs> ช่วงเดียวเล่นขายของแล้วบัดนี้ โอ้ มันแม่นบ่ นึกว่าจะชวนไปอันนี้หน้าโรงเรียน
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่เอา
ก็จะได้เล่นขายของของแท้ไง
ไม่เอา
ไม่เอาได้จังได แซ่บ อร่อยจังเลย หมดทุกสิ่งทุกอย่าง
หมดแล้ว
ลูกจะกินอีกเหรอ
ใช่
ป๊าด หมดสองจาน แต่ลูกบอกว่ายังหิวอยู่ โอ้ย หมดสู่สิ่งสู่อย่างพุ้น แซ่บ